ไพ่หมายเลข 7 The Chariot ไพ่นักรบ จากหน้าไพ่ ไพ่ใบนี้จะสื่อถึง เรื่องของ การเดินทาง เพราะเราจะเห็น ล้อรถ และก็ตัวสฟิงค์สองตัว ที่ หมอบอยู่แปลว่ารถคันนี้ได้หยุดนิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงสื่อถึงความสำเร็จได้หมายถึงการไปรบกลับมาชนะ เพราะไพ่ใบนี้ ด้านหลังมีรูปปราสาทราชวัง หมายถึง อัศวินท่านนี้ได้ไปรบชนะกลับมา ได้ปกป้องประเทศชาติ บ้านเมือง รบชนะข้าศึก ได้รับความสำเร็จ เราจะเห็น บนรถมีเครื่องประดับ บนหลังคารถ มีผ้า สี ฟ้ามี รูปดวงดาว แสดงถึง การประดับประดาเพื่อเฉลิมฉลอง ชุดแต่งกายของเขาก็จะเป็นชุดเกราะ ชัดเจนเลยแหละว่าเป็นทหาร บนศีรษะเขา จะมีมงกุฎ ที่เป็นรูปดาว ที่แผงเสื้อที่บนไหล่เขา จะมีสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวมีรูปหน้าคนอยู่ แปลว่าบุคคลคนนี้อัศวินท่านนี้ เป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีสัมผัสพิเศษ คทาที่เขาถือ เป็น สัญลักษณ์เหมือนหอก แปลว่ามีอำนาจในมือ และเขาควบคุมรถศึกคันนี้แบบใช้อำนาจจิตก็ได้ เขาไม่มีแส้บังเหียนในการที่จะ control สฟิงค์สองตัวนี้แต่เขาใช้อำนาจจิต เขามีอำนาจพลังพิเศษ มีความน่าเกรงขาม สฟิงค์สองตัว สีดำสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของหยินหยาง ของสองสิ่งสามารถอยู่ร่วมกันได้บนความแตกต่าง ซึ่ง อัศวินท่านนี้ก็สามารถ ชัยชนะ สำเร็จกลับมา เพราะว่ามีพลังข้างในที่มีความมุ่งมั่นและเด็ดขาดมีความเข้มแข็งอย่างมากสฟิงค์จึงเชื่อฟังด้วย สัญลักษณ์ปีกนกอยู่ที่หน้ารถ จะหมายถึงความรวดเร็ว อารมณ์ก็ได้เป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ทำอะไรแบบเป้าหมายชัดเจน ความหมายไพ่ จึงหมายถึงการ พร้อมที่จะสู้ ลุย ไม่หวั่นกับความเหน็ดเหนื่อย ไม่หวั่นกับอุปสรรคข้างหน้า ไพ่ใบนี้ พร้อมในการแข่งขันต่อสู้ หมายเลข 7ยังหมายถึงกำลังของดาวเสาร์จึงมีความอดทน มานะพยายาม รูปรถจึงหมายถึงการเดินทางด้วย เป็นเรื่องของการเดินทาง เป็นยานพาหนะ และไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงต่างประเทศ ส่วนอุปนิสัยของไพ่ใบนี้ บุคคลท่านนี้จึง เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความก้าวร้าว มีความเด็ดขาด มีความกล้าหาญแต่อารมณ์ร้อน มีความมั่นใจในตัวเองสูง อาจจะขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายด้วยภาวะ เป็นคนอารมณ์ร้อนนั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของระยะทาง ก็คือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ หรือ ก็มีความคิดเห็นขัดแย้งกันบ่อยๆ เหมือนสฟิงค์สีขาวกับสีดำ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน ถ้ามีไพ่ดีขยาย ก็ยังถือเป็นคู่กันได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคกว่าจะไปถึงเป้าหมาย ในเรื่องของความรัก ก็เป็นเรื่องไม่มีเวลาให้กันและเป็นเรื่อง เกี่ยวข้องกับระยะทาง เพราะ ไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าท่านได้คู่รักเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของงาน ไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่ามีคู่แข่งทางการค้า และเป็นงานที่จะต้องเดินทาง แต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จชนะคู่แข่งได้ ในเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้จะหมายถึงมีความสามารถในการหาเงิน แต่ก็มีเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในแง่ของอาชีพ ไพ่ใบนี้จะหมายถึง ทหารตำรวจ วิศวกรช่าง ช่างซ่อมรถก็ได้ เกี่ยวข้องกับร้านขาย อะไหล่ยนต์ อุปกรณ์รถนั่นแหละ หรือขายรถก็ได้ เต็นท์รถ โชว์รูมรถ เป็นนักกีฬา สจ๊วตนักบิน แอร์โฮสเตส นำเข้าส่งออกสินค้าจากต่างประเทศ Export Import นี่ก็คือความหมายอาชีพของไพ่หมายเลข 7 The Chariot